ข้าวผัดพี่น้อง ข้าวผัด อันนี้อะไร
อะไรอะพี่ตุ่ม
อะไรเนี่ย
หมูยำ
หมูยำ อันนี้ไก่นึ่ง อันนี้ต้มยำไก่ พี่น้อง พี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ กินข้าวผัด อันนี้ได้ข้าวผัดมานี่ ข้าวผัด ข้าวผัด คำแรกแหกหมาน ซิมก่อน แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บ คำโป่ง พี่น้องกินข้าวผัด นี่สามอย่างสี่อย่าง เจริญอาหาร มีฮอดผลไม้พี่น้อง บักสีดา ให้ภาพบรรยายไปก่อนเด้อพี่น้อง เห็นตัวหนังสือเลย <laughs> เจ๊ ไม่มีใครกิน นั่งกินคนเดียว ถ่ายวิดีโอไปด้วย ลาภปากพี่น้อง ผัดหมูใส่ขิงบ่
มายำ ยำ
ยำ ยำหมู
กาย ช้อนพลาสติกมีอ่ะ
นะ
มีช้อนพลาสติก
เป็นเลยเหรอ
อืม เดี๋ยวเอาชามที่พี่แคร์พี่นินมี
กินอยู่นี่แหละ ไม่ต้องกินเลย
ไปขอยืมชามที่พี่แคร์พี่นินน่ะมีพี่ไปเอาช้อนมาแล้ว เขามี
ผัดพี่น้องกับผัด
อะไรอะไร
ฮะ
อะไร
เนี่ยฝรั่ง
ทำไมฝรั่งไม่เสียหัว
อ่ะฝรั่ง อะไรวะ ฝรั่งสีชมพูอ่ะ
ชิมหน่อย
อืม น้ำจิ้ม
ไก่อะ
ไก่นึ่ง พี่แองมาเอาข้าวผัดดิ กินให้หมดนะบุ
แซ่บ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  ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเป็นกำลังใจลุงตื่นนะเด้อครับ ช่องลุงตื่นพาชิม โอ้ยโห
แพทไม่กินหรอ พี่นั่นกินอะไรวะพี่เสียง
มันไม่มัก
พี่เสียงไม่เห็นกินเลยอ่ะ
เอาแล้ว
หนูสายหิ้วมาเหนื่อย
เออคนอื่นเขาไม่มี
อุ่นก็เปลืองแก๊ส
ขอน้ำจิ้มหน่อย
อุ่นก็เปลืองแก๊สหิ้วมาก็เหนื่อยบอกจะกินก็ไม่กิน
เออเอา
บอกจะกินก็ไม่กิน
กินแล้ว
มันไม่กินไก่น้ำปลา
ไก่นึ่ง น้ำจิ้ม มาดิอันนี้เร็วๆมาหลังพึ่งเหาะ มาพี่เติมพี่เติม
เอาแล้วไงเดี๋ยวเราถ่ายพรุ่งนี้
พี่โต้นะ
แม่แอ๋งจะกินข้าวหาเรื่องไง อุตส่าห์หิ้วมาหนักก็หนักก็ไม่กิน
ก็นี่แหละ กินอยู่นี่ไง
อุ่นเปลืองแก๊สก็เปลือง
ซื้อมาเขาเอามาเขาอุ่นให้พร้อม
ไปกินอยู่บ้านไหน
เขาหิวมากเขาหนักเจ้าของมีหน้าที่อาปากของคือกินเข้าไป
โอ้ไก่คนอื่นกินน้ำเนี้ย
เออ
ไม่มีใครเขากินหรอก ตัวหลักคือพี่เสียง
เอ
โอเคโอเค
ย่านจอยไปใส่เหรอ ดีทั้งไหนเหรอ
อืม
เออ
กินข้าวมาแล้ว
กินได้ยังของเนี้ยน่ะ
อืม
อันนี้ก็ตักทำเร็วๆแน่ท้ายขนาดวิดีโอ มานี่สิป้อนเอง
บอก
เอาผัวหนูหนูป้อนเด้อ
เดี๋ยว
ส้มนะ
ต้มกระดูกหมูเด็ด
มาอุ่นมา อุ่นใส่ซึ้งนึ่งมา ต้องมากินข้าว
เออเนี่ยน้องยังไม่ได้กินเลย
มากินทุกวันแหละเมื่อเช้า
ไม่กินหรอกไม่สวย
ไม่สวยอยู่พี่สาวจะมากเลย
อืม มันบ่เสียดอกไอ้เนี่ย
อืม อืม
เมื่อวานยังไม่เสียเลย
อย่าประมาทก่อนจะมาถึงบ้าน
ไม่เรื่องกินอันนี้เขา
มาแล้ว
เอาเลยเพียง
เป้มาเอาอีก ล้างกล่องตักไว้เลย
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเป็นกำลังใจลุงตื่นแหน่เด้อครับ คลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับ